สวัสดีครับ และวันนี้เราก็ อยู่กับรายการ
Alô galera, aqui quem fala com vocês é Gustavo Lima e eu também estou aqui na Viu Web Rádio, a número 1 da web.
พตุนุกทีวีนะ ครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษคือออฟฟิศเกมเมอร์ครับขอเสียง
Eu já lavei o meu carro,
นะครับ
คุย
regulei o som,
สปีด
já tá tudo preparado, vem que o brega é bom.
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไป ชมเซิร์ฟกันเลยครับ นำทางเลยครับ
Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.
รอด้วย
Me liga mais tarde, vou adorar
ไปครับไป
ก็เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟซีซั่น2นะครับซีซั่นแรกก็เปิดเป็น
conversa.
Midnight ซีซั่น1นะครับ ตอนนี้สคริปต์ก็ปรับปรุงไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็หน้าอู่นะครับ ก็สวยไปพอๆกันนะครับ พัฒนาจากไอเอ็นซันนะครับ แต่แบบอูจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีระบบ วอลแก๊งวอลรัสนะครับ แบนรัส มีพอยต์เสกไข่ลุ้นลูกแก้วฟิลนิ่ง แล้วก็สนามทิป NGO สนามดิฟทางตรงนะครับ
เปิดได้กี่วันแล้วครับเซิร์ฟนี้
ก็ เปิดได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็เปิดเป็นตัวเต็มซีซั่น2ครับ ตอนนี้
<laughs> รอด้วย
แอดมินก็ 5 คนนะครับ มีคุณโจ ผม ฟุก
โอเค
บอส เอ นะครับ ก็สมจริงไปแบบหนึ่งมีกิจการนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ RPDN นะครับ ก็ควบคุมผ่านระบบรีคอนนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จัก เพราะไม่เคยเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็เซิร์ฟนี้มา2ได้แก๊งมา4ได้รัฐนะครับ มายกแก๊ง10 คนได้ VIP ยกชุดนะครับ แก๊งก็ทั้งหมดมี52 แก๊งนะครับ ก็แนะนำหลักๆเลยคือมาเฟียนะครับ กับยากุซ่ารถจะเยอะนะครับ แล้วก็นามิคิโยทินนะครับ คือหน่วยเซลล์นะครับ ระบบไม่บั๊กนะครับ เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับ ก็พัฒนาแก้ไขทุกอย่างไม่บั๊กครับ ก็จะมีวอลสเตเดียมยึดสเตเดียมนะครับ เออว่ะคุณลืมบอกระบบ
<laughs> บอกเลยบอกเลย เดี๋ยวเข้าไปเอารถจิ๊บแป๊บนึง สวยดี
นะครับก็คือฐานเซลล์นะครับ
Que hoje vai rolar o
โอ้ลงงี้เลยเหรอ
เออ
Gustavo Lima Você
สคริปต์บางอย่างก็อาจจะ อะไรวะเขาเรียกว่า ยังไม่ตัวเต็มยังแก้ไม่สำเร็จนะครับ อย่างเช่นในนี่ไงไอติดต่อ donate swift@admin.in.th แอดมินใหญ่นะครับยังไม่แก้เลยก็ เปิด ให้เข้าเล่นก่อนนะครับเซิร์ฟเปิดใหม่ จะมีปิดหนีเปิดยานะครับ
แอดมินใจดีครับ อ้าวประตูไม่เปิด
ก็ของ donate ราคาถูกนะครับ
ประตูไม่เปิดอ่ะ
<laughs> กดทูกดทูออกมาดิ
เปิดแล้ว
ที่จริงก็ประตูเซลล์นี่ก็จะบั๊กนะครับ
บักนิดหน่อย
ผมเลยแก้ไขให้นะครับ โอเคครับ
ครับต่อไปเราจะไปชมอะไรกันดีครับ
ตัดคลิปแป๊บ
ส่งเสียงแต่ละคนหรือเปล่า
ตัดคลิปดิ
ฮะ
ตัดคลิป
อะไรนะ
ตัดคลิป
ตัดแล้วเหรอ ตัดคลิปนะครับเจอกันรอบหน้าครับ ครับวันนี้ ก็กลับมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเครื่องบินลำสีดำ ขึ้นไม่ได้
ก็อยู่กับกิจกรรมก่อนแน่นๆนะครับ
โอ้ย ได้แล้วไปไปไป
แป๊บนึงนะครับ ไปเลยเกาะแน่นๆนะ อู้
นี่ไม่ถูก
10 9
ทำอะไร
8 7
ทำอะไร
ลงวินาทีที่7นะครับ ขึ้นมาใหม่
เอ้า
<laughs> ก็กิจกรรมก็จะมีแนะนำนะครับ อะไรวะ GTO สนามทางตรงเกาะแน่นๆแล้วก็บวกรถถังครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ดูดูดู จำเงินเลยเนี่ย
เฮ้ย
The war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
ขออย่าง
I don't care if heaven won't take me back.
ตัดเลยตัดเลย
I'll throw away
นะขึ้นเครื่องบินมา
จบคลิปเลยไหม
อย่าเพิ่งจบ
You know you're everything
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันคราวหน้าครับ ครับ แล้ววันนี้เราก็มาหลังจากที่ตัดคลิปไปนะครับ ตอนนี้ก็มา วอลกับภารกิจรถถังยิงรถถังนะฮะ
วอรถถังครับ
โอ้
Gonna hide, hide, hide my wings tonight.
ไม่โดน ดับโอ้โหสุด ยอด
You better know what you're fighting for.
ภารกิจวอลรถถังครับจะมีจัด
Well, baby, you are all that I
บ่อยๆนะครับ มันแบบนี้พลาดไม่ได้ครับ
adore. If love is what you need,
สี่เอ้ย 2 2ครับ 2 2
a soldier I will
มึงตาย
ทีม 2 2
be.
เดี๋ยวทำอะไรนะ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
รถถังรถถังอู้ IS 7 <laughs> เข้ามาเข้ามา
Can you blow my whistle,
มาชนกับกูหน่อยดิฮะ ตีนขาวะ
I'm gonna show you how to do it,
โอ้ รถถัง
ดับ
วิ่งได้ สุดยอดครับ
just put your lips together and you come real close.
ไปไหนครับ ฮะ
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby?
ฮะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
Here we go.
นี่ครับรถถังมาแล้วเดี๋ยวเพิ่งยิงอ่ะ
ชนกับกูไหมล่ะ
ชนมาชนแป๊บนึงสตาร์ทอยู่
ชนมา
I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode,
ยังกับรถแข่ง เอ้ ยวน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 
and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego.
เยี่ยม ยิงกันเลยยิงกันเลย
I bet you I'm guilty, your honor.
เออดับ
ดับกันเพื่อนเลย
That's just how we live in my genre.
ดูม
Who in the hell done paved the road wider?
ดูม ดูม ดูมโอ้รถถังยก
There's only one blow and one rider.
ล้อโอ้
I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn
นี่ยกล้อ
เดี๋ยวมึงเจอกู
hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby,
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow.
ขั้นไหน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ขั้นไหน
ไปไหนแล้วเออแลกกัน
โอ้ ไม่โดน ต่างคนต่างโดนเหรอ
Baby, whistle, baby.
อ่ะ
เอา
เอา
ขอจบการโปรโมทเซิร์ฟเพียงแค่นี้นะครับบาย
ครับสวัสดีครับ